สวัสดี พี่น้อง ตำบักม่วงตำบักม่วง กับทอดไส้กรอก ข้าวเหนียวฮ้อนๆมา ผัก จักเอามากินกับหยังดอก แต่ว่าก็เอามา สู้พี่สู้น้องเนาะ มาครับผมตำบักม่วง แจ่วบักม่วง มาทอดไส้กรอกทอดสี่ขอ ให้แพรวาไปสองขอ ฮะ อืม ครับ กินกับบักพริกดิบ ให้มันแซ่บ ตัวไหนตำแจ่วแล้วนะ ทอดสี่ขอ ให้เมียแบ่งกับเมียสองขอ เมียบ่อยู่ครับผม เมียเขาไป อยู่เป็นหมู่ยา ปนวนเบลยา อืม ครับ ตำแจ่วใส่ปลาแดก แจ่วบักม่วงไหม บักม่วงสมๆบ้านเฮา หน้าบักม่วงนะพี่น้อง อืมครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว อีกอื่นเฮือกับสงกรานต์แล้ว สั่งได้เหรอไส้กรอก อืม มาเที่ยวมายาม บ้านครับผม บางคนไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็อยากมาเที่ยวบ้านเที่ยวซองเนาะ น้ำมันก็แพง มาอีสานบ้านเฮาเนี่ยหมดเป็นหมื่นพู้นเด้พี่น้อง การมาแต่ละเที่ยถ้าสมมุติว่า คนใดเอ่อที่เอารถอ่าเอารถยนต์เนาะ เอารถยนต์มาเนี่ย ค่าน้ำมันเนี่ยก็ประมาณ เอา ไปกลับห้าพันไป ค่าน้ำมันก็เต็มถัง มา กลับก็เต็มถัง เฉลี่ยห้าพันเอา อืม อย่างเนาะ อย่างเนาะพี่น้อง ตกใจหมด เมียข่อยเอาฝา อันนั้นไปแล้วทำความสะอาด <laughs> มันหลุด ใช้เงินเป็นหมื่นน่ะ มาแต่ละเที่ยว อีหลีเด้ ไผสิมา ซื้อ กับข้าวกับน้ำ ลองเฉลี่ยมึงเด้อ แม่นคือจั่งตาหน่อยเว้าวะ ถ้านั่งรถโดย การรถโดยสารกับ ประมาณสองพันต่อคน เฉลี่ยเฉลี่ย กินค่าอยู่ค่ากินพร้อมเนาะการเดินทางมันต้องได้ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ ซื้อกระป๋องกาแฟ มาฮอดบ้านก็ ซื้อเหล้าซื้อยา เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก เลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่อีก ก็คือว่าแหละเนาะ หาเงินทั้งปี ความสุขเล็กๆน้อยๆ มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ มีรถมีลา ก็ขับระมัดระวัง บ่แม่นขับมาโชว์ สาวไหม ขับมาโชว์โอ้ ก็ได้ขี่รถคันงามแถวว่ามัน ขี่แวดเงี้ยนั่นแวดเงี้ยนี่เนาะ ก็ได้รถปิกอัพ ก็ได้รถคันโก้คันไงคันงามแท้ อืม มาขอเงินพ่อแม่เติมน้ำมันกลับบ่ได้ไปเด้อ รถมันออกง่ายซุมื้อพี่น้อง เห็นเขาเจ้าขับรถงามๆ ก็จะไปอิจฉาเขาเจ้า เขาเจ้าก็มีภาระคือกันล่ะ เด็กน้อยหัวซ้ำมาแข้งนี่ก็ออกรถแล้วซุมื้อ ว่ารถมันออกง่าย เต้นอยู่ร้อยเอ็ดน่ะ บ่เสียจักบาทก็ได้ <laughs> รถ ไปเรียกเอาเลย เจ้าสิเอาคันไหน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น่ะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะออกรถได้เลย แม่นแล้วคนอยู่บ้านเห็นเขาเจ้ามา ป๊าด ไปเฮ็ดงานอิหยังบักหลาคือได้ขับรถคันงามคันโกดอ่ะ อย่าไปคิด ให้คิดมึงว่าเขาเจ้าเป็นหนี้บ่ เห็นเขาเจ้ามีก็จะมีอยากมีคือเขาเจ้า โอ้ยตำบักม่วงแซ่บตัวละพี่น้อง แค่ว่าได้ทอดไส้กรอกกับทอดปลาทูเค็มมั้ง เขาไปกินในบ้าน ไปไปก่อน ฮ้อนมันนี่เฝ้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่งออกมาหรอวะ แซ่บมาก